สงกรานต์บ้านย่า ก่อนถึงวันสงกรานต์ พ่อและแม่พาอารีไปหาปู่กับย่าที่ต่างจังหวัด ลุงเสนาะกับป้าสมัยก็พาครอบครัวไปหาปู่กับย่า ลุงเสนาะอยู่ที่เกาะสมุย ป้าสมัยอยู่ที่เกาะเสม็ด ส่วนอาสงวนอยู่กับปู่และย่า พ่อบอกอารีว่า ลุงเสนาะ ป้าสมัย พ่อ และอาสงวนเป็นพี่น้องกัน เราทุกคนมาจากครอบครัวเดียวกัน ญาติพี่น้องของเราเป็นลูกหลานของปู่กับย่า ทุกคนดีใจที่ได้พบกัน ลูกหลานต่างมีของมาฝากปู่กับย่า ผู้ใหญ่นั่งคุยกันในบ้าน ส่วนเด็ก ๆ ลงไปเล่นที่ลานบ้านอย่างสนุกสนาน ปู่กับย่ามองดูหลาน ๆ เล่นกันอย่างมีความสุข เย็นวันนั้นทุกคนนั่งล้อมวงกินอาหารกันอย่างเอร็ดอร่อย พอถึงกลางคืน แม่ ป้า และอาช่วยกันทำอาหารไว้ถวายพระตอนเช้า ส่วนเด็ก ๆ เข้ามานั่งล้อมย่า อารีขอให้ย่าเล่านิทานให้ฟัง ย่าเล่านิทานหลายเรื่อง และเล่าเรื่องนางสงกรานต์ให้ฟังด้วย เด็ก ๆ นั่งฟังอย่างตั้งใจ เช้าวันรุ่งขึ้น แม่ ป้า และอาช่วยกันจัดอาหารไปถวายพระ อาหารมีหลายอย่าง เช่น แกงคั่วหน่อไม้กับปลาสวาย ปลาสลิดทอด ขนมเม็ดขนุน และขนมหม้อแกง อาสงวนแกะสลักผลไม้อย่างสวยงาม ส่วนย่ากับเด็ก ๆ ช่วยกันเก็บดอกมะลิ มาร้อยพวงมาลัยเพื่อถวายพระ เสร็จแล้วทุกคนก็รีบแต่งตัวไปวัด ที่วัดมีคนมาทำบุญมากมาย ทุกคนทำบุญแล้วก็มาร่วมกันสรงน้ำพระ และก่อพระเจดีย์ทราย อารีและญาติพี่น้องของเธอช่วยกันก่อพระเจดีย์ทรายอย่างสวยงาม เสร็จแล้วพากันกลับบ้าน และร่วมกันรดน้ำขอพรปู่กับย่า ปู่กับย่าก็อวยพรให้ลูกหลานมีความสุข พ่อบอกอารีว่า วันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย เดี๋ยวนี้ถือว่าวันสงกรานต์เป็นวันแห่งครอบครัวอีกด้วย